สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว มีเผามาแล้ว มาพร้อมกับของกินเจอพี่น้องแฟนคลับ FC อีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ ตอนนี้หลังเวทีลมแฮงๆ พี่น้องครับ ลม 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 เต้นเพิ่ม สาม สาม จะตีนสาม เดี๋ยวกอดไว้
สาม สาม จับเต้นผู้เดียวก็ได้ดอก กอดไว้ กอดแน่นๆ
เอา ไม่ยังคือเมียบลงเบิดแล้วพี่น้องเลย
ไม่ยัง ไม่ทั้งนั้นละ
ทั้งนั้นเมียบลงเบิดแล้ว
เมียบลงเบิดแล้ว เอาไว้ เอาไว้
เออ จับไว้ จับไว้ สาม จับไว้ จับไว้ โอ้
จับไว้ จับไว้
โอ้ ลม ลมหัวกุด ลมหัวกุด
เอ คุณน้องเอ น้องชมพู่ จับเต้นไปเต้นมา
สาวๆ กำลังพากันจับเต้น
โอ้ เอาชมพู่ มันนะลูก จับไปนะ
จับไปลูก จับไป นะครับ คักๆ เลยนะครับ
ลมมาซื่อๆ ดอก ลมมาเป็นสัญญาณมา
กำลังจะดึงโค้ง
บ่ตกหรอก ทั้งคนแจ้งอยู่ไหม
ฝนมาทางฝน
แจ้งอยู่ แจ้งอยู่ อากาศแจ้งอยู่ตอนนั้นลูก
ผู้ใจๆ ยังๆ ดูนะลูก ลมจะพัดลมเนี่ย
สิพัดลมจ้า เอาแต่ความมันอยู่ เต้นทั้งนี้ ทั้งหมดแล้ว
พังหมดเลยพี่น้อง วืดเดียวเท่านั้น
พังเลย
เลิกขึ้นเลย ของผู้ใดเนี่ยเต้น
น้องรถเมล์
เต้นรถเมล์
เต้นรถเมล์
กลายเป็นรถแท็กซี่ได้บัดนี้ เต้นรถเมล์
เออ เต้นน้องรถเมล์ แต่ว่าดีอย่างดี ดี แต่ว่าอันเต้นของเฮามีอีน้องสามมันดึงไว้
แต่ว่ามือเบสนี่แล้วผมบ่ล้มเนาะ ผมย่างอยู่ มือเบสมาใหม่พี่น้อง เอามัดโค้ง มัดโค้งนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังขึ้นมัดโค้งอยู่นะครับพี่น้อง สาม กอดไว้ดี
ๆ กอดไว้ดีๆ
เอาร่วมด้วยช่วยกัน
สินมาจะใส่
โอ้ยเนาะ
นี่ไปอาบน้ำรับลมหนาวเลย
โอ้ เพิ่นสิยับรถ เพิ่นสิยับรถมาใส่
รถมายึดดิ
แม่นๆ นะครับพี่น้อง โอ้ ลม ลม
เพิ่นสิยับรถมายืนหลัง
โอ้ ฟ้าใหม่ฝนใหม่นะครับพี่น้อง เอา หามทั้งนั้น
หาม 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 หามช่วยกัน ผู้ใดก็ได้ หามมายึดไว้
อันนี้ก็เลิกออกกันต้นนี่ เรื่องหัวนี่
แต่ว่าดวงดี ดวงดี ผู้ใดก็ได้
ว่าจะให้หยังเกาะ คนเลี้ยงไก่ โอ้ เลี้ยงช้าง <laughs> คนเลี้ยงไก่ กอดไว้ดีๆ สาม อุ้ย มั่นใจขนาดนี้วะ อุ้ย เฮ้ย
มั่นใจอีสาม
มันเห็นแล้ว
เนี่ย เนี่ย โอ้ย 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 ตาย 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 ตาย
โอ้ย เสียง มานี่ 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 พ่อถามมึงจักบาทด้วย สาม มานี่ พ่อถามมึงจักบาทด้วย มื้อเช้านี่คือตั๋วแม่เนาะ
ตัวไหน
นั่งลง
นั่งลง ตั๋วยังกู ว่าใกล้ๆ เฮียนอีแม่นกน้อยย่างเอาก็ถึงบอกกูบอก ถามเขาเจ้าแล้ว 6 กิโลพุ่นน่ะ
ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปสามไป
เดี๋ยวแม่ แป๊บนึง
ต้องได้เคลียร์กันแล้ว โอ้ ลม ลม ลมนะครับพี่น้อง ลม ลม โอ้ ลม
เกิดความโกลาหลถึงเล็กน้อยถึงปานกลางพี่น้อง มันลม
เอา
เพราะว่าลมนี่เป็นอุปสรรคกับอัน
หมอลำ
หมอลำ เพราะว่า
โอ้
มันนั่นอีหยังก็แบบว่า มันของมันหลายเนาะ ของมันหลาย มันต้อง
เต้น เต้นเนี่ย โดยเฉพาะเต้น
คนมันหลายคนแม่นบ่ล่ะ
แม่นๆ
แต่แบบนี้
เอา เริ่มฮีอีกแล้ว เริ่มฮีอีกแล้ว กลับมาฮีอีกแล้ว มันต้านลมนะครับ บางครั้งมันก็ต้านลมเหมือนกันนะครับ เอา เต้นนางเอกน้อยก็มุ่นอ้อยๆ คือกัน เอา เขา ดินมันยังไงก็เศร้าดอก
แม่น มันบ่ได้นี่ดอก
บ่ได้รุนแรงดอก ผมเบิ่งแล้ว เต้นนางเอกน้อยเอกไงนางเอก ส่ำใดส่ำหนึ่งพัดไปแต่แถบกันเลย เอา ลดเต้นลงนะครับพี่น้อง ลดเต้นลง
เขาลดป่ะเนี่ย อีตามนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
อีตามนี้แล้วเขาลดแล้ว
ไปเอามาผูกที่เขาหลังเต็นท์ไว้ โอ้
กินไปสองคำ
ฮะ โอ้ ยากไงล่ะพระเอก นี่พระเอกของแท้เลยนี่พี่น้อง
ได้มากับข้ากันก็รออยู่เนี่ย
พระเอก พระเอกของแท้
พระเอกสองสั้น
เออ พระเอกสองสั้น เอ้ย สองสั้น
มาแล้วครับ กินข้าว สวัสดีครับ
ครับ กินข้าว
กินข้าวพี่น้อง
ได้หยังกิน ได้หยังกิน
ไก่ครับ
ต้มแกงอ่อม
แม่น โอ้ย สามสายเลือด
ต้มแกงอ่อม
กำลังไปนั่งกินในกันแช่ คือจังหย่อยลงใส่
เออ
ถ้วยแกง
เปล่ากินดิ
ก็ส่งน้ำละลายกอๆ ก็เลยถือมา
เออ เดี๋ยวยังไงก็เศร้า เต้นพังหมดพุ่น
เห็นบ่น้องยก
เต้นน้องชมพู่มุนออยได้บ่หั่น ยืนกอดสั่นทั่วๆ เทิงกลัวเทิงย้าน
กลัว กลัว
ลม มันลมแล้วหั่น แต่ว่าตอนนี้ลมเม็ดปกแปกปกแปก แต่ว่า
เดี๋ยวก็เปิดแล้วล่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว
ฟ้าเปิดแล้วพี่น้องนะครับ บ่มีปัญหา บ่มีหาพุ่น ท้องฟ้าลายอำไทยอยู่พุ่น บ่มีหานะครับ อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้อง สดๆ อยู่หลังเวทีครับพี่น้อง ขณะเวลานี้นะครับ ประมาณ 5 โมง 6 โมง
แม่น
สดๆ หลังเวที
แต่ว่าตอนนี้อาชีพเก่ากำลังมา เราเห็นตอนปลาแดก
เพิ่นว่าหมอลำฮ้อนซื่อๆ ดอก เพิ่นได้ลมให้เย็นๆ แน่เศร้าแล้วเพิ่นว่า เศร้าแล้ว มันไง เพราะว่า
แก้วก็มีนะพี่แก้ว
เพิ่นว่าทีมงานฮ้อนซื่อๆ ดอก เพิ่นได้พัดมาให้เย็นนะครับพี่น้อง มื้อเช้านี้แม่ยายเผาอันถ่ายสีกปลาแดก ว่าแม่นเนื้อทอด ว่าแม่นเนื้อทอดแดง
เข้าใจว่าเนื้อทอดบ่แม่นเด้อ
เอา
สีกปลาแดก
น้ำปุยลุยได้ไหม
อาบน้ำหัวก็มา อาบน้ำหัวก็มา
เอารถ ลูกๆ กำลังเริ่มลดเต็นท์ลงแล้วนะครับ
เบื่อกันละ
เย็นได้หรอกแล้วมันฟ้าไล่มันทายอยู่เพิ่น
เบื่อแล้ว คุณไม่ได้ดูหามนั่นอยู่
ฮะ หามยัง โอ้เก็บคนก็อีน้องสาม
หามสุดแล้ว
ฟ้าไล่อะไรพี่น้องครับบ่ตกดอก
นี่ดูกับพี่น้องสามกำลังหามของเขาเมียน
แม่นๆบ่ตกดอกบ่ตกนะครับเอากินข้าวไหม
กิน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 
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวนำกันอันเดียวกันกับของพระเอกพระเอกสองสั้น พระเอกสองสั้น พระเอกเอก
พระเอกอีก
พระเอกเอก โอ้ยเย็นดีเด้ เย็นดีเย็นดีนะครับเอา
โอ้เพิ่น
ปัดเป่าพัดพายไป มันเอารถมาดึง
โอ้เอารถมาดึง
ลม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 
เอาอันกัดใส่เดี๋ยวนี้
อาการดิ
ยังอยู่นี่ไปเสร็จแล้ว
เตี้ย
แซ่บบ่กินเขาผู้เดียว
ครับครับกินแบบนี้แล้วมันยังแซ่บ
กูมาเบิ่งของมาเบิ่งมาแย่งของเจ้าของกันได้แล้วเนี่ย
<laughs>
เมื่อนึงเปียกเอเล่เนาะบ่มาเบิ่งมาแย่งของเจ้าของคนย่อยใส่เสียผ้าเจ้าจุดล้ำจอเปียกเอเล่
เออ เอา เฮาก็ฟ้าวกินเฮาก็ได้ตุ้ม
งั้น
ได้ตุ้มของไว้คือกันนะครับ
กินเราก็จะได้ตุ่มของเพื่อนล่ะไว้เด็กน้อยทั้งปานกลาง
อาจจะสถานการณ์แม่นอาจจะสถานการณ์มันบ่ดีก็ได้ยับย้ายใช้สวยไปทางใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วล่ะ
ฮะ เปิดแล้วแต่ว่ามันลมซื่อๆลม
แม่นลมซื่อๆ
คันมันลมสิมันบ่ตกเดี๋ยวมันไกล
แม่น
ไกลแล้ว
ลมพัดหนี
ลมพัดหนีแต่ว่าคัน มันบ่ลมนี่มันเตรียม อัน
เออน่ากลัวอยู่
อึ้งตึงอึ้งตึงมันสิลง
แม่น เอารถเต้นลงต่อรถเต้นลงลูก เอ้า ผู้ใดก็ลีอยู่ในถ้ำไผถ้ำมันบ่น่ะนางเอกก็ได้นางเอกน้อย <laughs> ลีอยู่ในถ้ำปานจอดปานหมาจอกดิ <laughs> ลีอยู่ในถ้ำปานหมาจอกกับพี่น้องเลยผู้ใดก็ได้ฮีไผฮีมัน นะครับเจ้าน้อยนี่ กับแม่และพ่อก็สิถอยไปตั้งหลักกันนะเนาะพระเอกเนาะ ไผ
รถบัสป่ะ
ขึ้นรถบัส
สุรบาลตัวถอยไปตั้งหลักตัว ถอยไปตั้งหลักคือกันนะ บ่อิ่มก็สิเซาตัวกินข้าวก็ได้
สู้ตาย
โอ้ยมือจัง
สู้ตายสู้ตาย สู้ตายสู้ตาย
แซ่บบ่ถามเลย
แซ่บต่อ แซ่บแซ่บ
กินข้าวก็มีอุปสรรคจังซี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะลมอู้ยต้นผักกระเดาปีนไปอยู่พุ่นนะครับพี่น้อง ต้นผักกระเดาปีนไปอยู่พุ่น เออ เอาโอ้ยลม
ตกเปียก น้ำหนัก
พับเขาพับเขาพับเขา
แล้ว
พับเขาดีๆ
เบิ่งแงะของแง้งอยู่นี่บ่เป็นหยังดอก
ฮะ เฮ้ยยากแง่ดอกพระเอกบาดนี่
ของแง้งอยู่นี่บ่เป็นหยังดอก
โตอีหลีตัวนี้วันตกที่เล่น ชุลมุนวุ่นวายเขาแล้วบ่
ไงเป็นไงล่ะ
ฮะ
เป็นไงล่ะ
เม็ดไงระวังเด้อนี่หัวนี่เต้นหัวเต้นหัว
บ่เป็นหยังดอกมัน
เกือบ
กินกินกินคำนี้เบิดกัน
ฮะ
คำนี้เบิดกันสิเนี่ย
โอ้ยอย่าตกเถอะโปรดภัยลูกเต้าเถอะ ตกเตเว่นแล้วก็แล้วดอกนะครับพี่น้องเอาเฝ้ากินไหม <laughs> เกี่ยวกันนะพี่น้องบ้านนี้ กินได้หรอพระเอก
ครับ
พระเอก ดีดำตกเตเว่นเนาะเอก
แม่นอยู่
ทำตกตอนเด็กมันสิชุลมุนวุ่นวายตอนมันบ่เห็นหู เดี๋ยวก็เศร้าดอก
ครับ
เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้านะครับ
ตกก็เดียวกันแห้งอันนั้นมันตกแห้ง
แม่นๆๆ
เพราะว่ามันบ่ค่อยได้มีน้ำมันเดือด
แม่นครับ นี่คือความวุ่นวายคันฝนตกหมอลำนี่ย่านอย่างเดียวพี่น้องย่านแต่ฝนฮ้อนบ่ย่านเด้หนาวบ่ย่านแม่นบ่เอก
ครับ
อืม
เจ็บปวด เจ็บปวดไหม
เต้นขนเลยอีกแล้ว เอาเก็บไว้กันโอ้เพิ่นบ่ได้ผูกตีนตัวน่ะ เอาเดี๋ยวไอ้หนุ่ยเราสิผูกหรอกนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเฮาเก็บสิ่งเก็บของซอยกันนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ
ไปคลิปไปคลิปไปคลิปจะได้เมียของจะได้เมียของ
แม่นแม่นของนะเอาคลิปนี้ซ้ำนี่นะครับ
ถ้าหลีสิเปิดได้บ่เนี่ย
เออคลิปหน้าเขาพอกันไหมนะครับพี่น้องครับอย่าลืมมือแรกมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ้านยังเกาะโน่นกอก ตำบลหนองนาคำ
ต้นกอกได้ว่ามันกกกอก
เอ้ยอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เศร้าดอกนะครับพี่น้องเอ้าสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้หูสู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ